CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับปัจจุบัน eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะมารวบรวม สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สี่ สอง แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง ในสัปดาห์นี้นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับมีคนขอเข้ามาครับแบบเร่งด่วนเลยนะครับก็อยากได้ สี่ สี่ สอง แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะรวบรวมทั้งหมดทั้งมวลครับที่รูปแบบการยืน จะเป็น สี่ สี่ สอง หรือจะเป็นอาจจะเป็น สี่ สอง สอง ที่ยืนเหมือน อ่า สี่ สี่ สอง นะครับเดี๋ยวจะรวบรวมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่ก็อาจจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจันตองสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจันตองมีเพจให้พวกเราที่ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดู สี่ สี่ สอง แล้วก็ สี่ สาม หนึ่ง สอง ในสัปดาห์นี้นะครับว่า มีที่ไหน ที่มีสอง formation นี้บ้างนะครับ มาดูตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น กด default มาจะเป็น สี่ สอง สอง นะครับแต่รูปแบบการยืนจะเป็น สี่ เหมือน สี่ สี่ สอง เลยเออโอเคนะครับตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับพี่น้องลาแผน สี่ เจ็ด สาม สองไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ อ่า เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู นะครับ โอเค ทีนี้เลือกที่ทีมชาติสโมสรที่สุดท้ายเลยนะครับลาแผน สี่ เจ็ด สามสิบสอง กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น สี่ สอง สอง นะครับ ที่เป็น สี่ สอง สอง เพราะว่ามันเป็นการรับสองตัวแต่ถ้าใครจะเล่นแผนนี้ผมจะแนะนำนะครับให้มีตำแหน่ง ไอ้ตัวนี้นะครับ มีเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัว นี่บอกเลยแจ๋วครับเพราะว่ามันมีหน้าต่ำหนึ่งตัว ซี เอฟ หนึ่งตัวอยู่แล้ว ถ้าใครจะใช้แผนนี้ กด default ทีนี้ก็ได้นะครับทีนี้เอาไว้ครับแผน สี่ เจ็ด สามสิบสอง ครับจัดไป ไปดู สี่ สอง ครับนี่แผนนี้จะการจะดันสูง บุกโคตรมันนะครับแต่รับไม่รั่วนะครับพี่น้องจะดันสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เป็น long ball นะครับพี่น้องหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม กูไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ดิจิทัลครับ ทีนี้ตามหานะครับทีมชาติเบลารุสครับพี่น้องรหัสแผนหนึ่งสิบเจ็ดสิบสาม กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ นะครับการจะดันสูงขึ้นมานิดนึงครับแผนนี้ไม่ต้องแต่งแผนด้วยพี่น้อง ตัวนี้เป็น long ball ครับ รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม ทีมชาติเบลารุสครับ ไปดูตัวนี้ครับเหมือนกันครับ สี่ สี่ สอง แต่ อ่า สี่ สอง สอง นะครับแต่ยืนเหมือน สี่ สี่ สอง ตัวนี้มีการรับ สอง ตัวปีกซ้ายแล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ หน้าคู่จะมีหน้าต่ำด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็ quick counter รหัสแผน สี่ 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 กูไปที่จัสโมสรเบทีฟชูติงไปที่เบติบครับ ทีนี้ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทย เลือกที่สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี รหัสแผน สี่ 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 ครับ ก็ดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สอง นะครับ การรับ สอง ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นปีกต่ำ ซี เอฟ แล้วก็ ซี เอฟ ฝั่งขวาแล้วก็หน้าต่ำหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ Quick Counter นะครับรหัสแผน สี่ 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 สโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ โอเค ไปดู สี่ สี่ สอง อีกตัวหนึ่งครับ เป็น ซี เอ็ม เอฟ ถึง สี่ ตัวหน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัว ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ Quick Counter นะครับรหัสแผน สองห้าสามสิบ กูไปที่ทสโมสรเบทีฟสติง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา ข้างล่างสุดครับสโมสรสุดท้ายรหัสแผน สองห้าสามสิบ กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ หลัง สี่ ซี เอ็ม เอฟ ถึง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ ซี เอฟ สอง ตัว ตัวนี้มาใหม่นะครับ ของ สี่ สี่ สอง พี่น้อง ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ Quick Counter รหัสแผน สองห้าสามสิบ ครับ ไปดู สี่ สี่ สอง อีกตัวหนึ่งครับ จะยืนเหมือน ของแผนก่อนหน้านี้เลยในการจะรับลึก ซี เอฟ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น long ball รหัสแผน สี่เก้า ยี่สิบเก้า กูไปที่ทัศโมสรเบทีฟชูติงไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับ แล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ ตามหานะครับทีมชาตินี้เลยนะครับฮ่องกงรหัสแผน สี่เก้า ยี่สิบเก้า กดดันไปแบ็กกลับ โอเค ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สี่ สอง ครับ หลัง สี่ ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวหน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวครับ ตัวนี้เป็น long ball พี่น้องรหัสแผน สี่เก้า ยี่สิบเก้า ทีมชาติฮ่องกงครับ มาดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่มีการรับแต่กด default มาจะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง แต่รูปแบบการยืนจะเหมือน สี่ สี่ สอง นะครับถ้าใครจะใช้อีกแผนหนึ่งนี่น่าสนใจเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นเอาไว้ครับรหัสแผน สาม สี่ หนึ่ง กูไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหา North แอนด์อเมริกาครับ เลือกที่ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติแคนาดานะครับ โอเคนะครับก็ กดดีกด done ไปครับ แล้วก็ back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ รูปแบบการยืนจะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับ นี่มีการรับหนึ่งตัวไม่ต้องปรับอะไรเลยพี่น้องเออไม่ต้องขยับแผนหนึ่งสวยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไวล่ะแผน สาม สี่ หนึ่ง ทีมชาติแคนาดาครับ ไปดูหมวด สี่ สาม หนึ่ง สอง แต่ สี่ สาม หนึ่ง สอง ตัวนี้รูปแบบการยืนจะเหมือน สี่ สอง สอง นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter มาใหม่ด้วยพี่น้องลาแผน หนึ่ง หก สาม ก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกเบลเยียมเลือกที่สโมสรที่ สาม นะครับลาแผน หนึ่ง หก สาม กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปเนี่ยจะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าฝั่งขวาเป็น ซี เอฟ Center Field นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง หก สาม ครับจัดไป มาดูอีกตัวหนึ่งครับยืนแบบนี้เลยแต่จะมี ซี เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งซ้าย ตัวนี้ก็มาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับเทคนิคตัวนี้เป็น long ball ลาแผน หนึ่ง เจ็ด แปด ก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ โอเคนะครับ ตามมาครับทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสครับ เลือกที่สโมสรที่ แปด นะครับลาแผน หนึ่ง เจ็ด แปด กด done ไป back กลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง การรับฝั่งขวาฝั่งซ้าย center midfield ซี เอฟ อีก หนึ่ง ตัว ตัวนี้เป็น long ball ครับลาแผน หนึ่ง เจ็ด แปด ครับพี่น้องมาดู สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบยืนแบบ original เลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นเอาไว้ตัวนี้มาใหม่นะหรือใช้ position game ก็ได้ครับนี่มีคนถามมาว่าอยากได้แบบนี้ลาแผนหนึ่งอ่าหนึ่ง สิบอ่าหนึ่ง หนึ่ง สิบสอง นะครับกดไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ โอเค ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกสกอตข้างล่างสุดเลยพี่น้องไอ้ตัวนี้เลยนะครับประหลาดแผนหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งสิบสองนะครับกด done ไป back กลับ โอเคก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง ทั้ง สี่ การรับ หนึ่ง สองข้างเป็น ซี เอ็ม เอฟ หน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัว ตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็เวอร์ชันเกมนะครับลาแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสองครับไปดูตัวนี้ครับกลางเรียงกันเป็นหน้ากระดาน ซี เอ็ม เอฟ ถึง สาม ตัวหน้าคู่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็เวอร์ชันเกมครับลาแผน สี่ สาม แปดก็ไปที่สโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาเอเชียชิเนียครับแล้วก็เลือกที่เจลีกทูครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ แปด นะครับพี่น้องก็คือไอตัวนี้เลยนะครับหาเลื่อนหานะครับปึ๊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 บตัวนี้นะครับโอเคนะครับเจอแล้วนะครับโอเค สี่ แล้วก็สามไอตัวนี้ครับลงท้ายด้วยอ่าขึ้นต้นเลย อาร์ บี นะครับโอเคลาแผนสี่ สาม แปดขอไปด้วยกด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปจะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง การเล่นกันหน้าคู่นะครับฝั่งซ้าย ซี เอฟ ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำโอเค ตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็เชนเกมครับลาแผน สี่ สาม แปด นะครับ ไปดูตัวนี้ยืนแบบนี้เลยแต่ ซี เอฟ สอง ตัวยืนคู่กันตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง เจ็ด สามก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศส เลือกที่สโมสรที่สามครับหลาแผนหนึ่งเจ็ดสามกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่สามหนึ่งสอง หน้าคู่เซฟสองตัวนะครับ quick counter มาใหม่ครับลาแผนหนึ่งเจ็ดสามนะครับ โอเคไปดูหมวด สี่ สอง ครับตัวนี้ถ้าใครต้องการรับเป็นแน่นส่วนกับตึงๆผมแนะนำทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็เป็นแผนหนึ่งที่อมตะ เหมาะมากสำหรับรับเป็นแน่นสวนกลับตึงๆครับ quick counter แล้วก็ long ball ครับลาแผนสี่เก้าเก้า กูไปที่ทสโมสรเบทีสติงไปที่เบติครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลือกที่ทีมชาติอิหร่านครับลาแผนสี่เก้าเก้ากดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น สี่สี่สอง นะครับ นี่หน้าคู่ หน้าต่ำหนึ่ง ซี เอฟ หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น quick counter แล้วก็ long ball ลาแผนสี่เก้าเก้า ทีมชาติอิหร่านครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับ สี่สี่สอง ปีกทาง นี่แผนนี้หน้าคู่ยืนฉีกคอกันนะครับ ทิกติกสวยด้วยนะครับ long ball counter แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกกูไปที่ทสโมสรเบทีสติง ไปที่เบติครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหานะครับทีมชาติที่ยี่สิบหกก็คือออสเตรียนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกกดดันไปแบ็กครับ ขอไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่สี่สอง นะครับ ซี เอ็ม เอฟ ถึงสี่ตัวปีกทางหน้าคู่โอเคตัวนี้ long ball แล้วก็ quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบหกทีมชาติออสเตรียครับ มาดูอีกตัวนึงครับ ยืนลักษณะนี้เลยแต่กลางรันสูงขึ้นมาปีกหุบนะครับแต่หน้าคู่จะยืนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น quick counter ลาแผนสี่หกสิบแปดกูไปที่ทสโมสรเบติสติง ไปที่เบติครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา เอ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท เลือกที่สโมสรที่สิบแปดครับลาแผนสี่หกสิบแปดกดดันไปแบ็กกลับ กดไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่สี่สอง นะครับ นี่หลัง สี่ ซี เอฟ สองตัวปีกหุบหน้าคู่ ซี เอฟ หนึ่ง หน้าต่ำหนึ่งตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผนสี่หกสิบแปดครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับสิบแผน สี่สี่สอง และก็ สี่สามหนึ่งสอง ที่ไม่ต้องแต่งแผนในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟอร์ชั่นในอ่าฟอร์ชั่นไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ